ท่านผู้ฟังทั้งหลาย รายการธรรมะสำหรับวันนี้ จะได้พูดเรื่องมงคลข้อว่า ธรรมจริยา แปลว่าการประพฤติซึ่งธรรม หรือการไม่การประพฤติไม่ปราศจากธรรม ตามที่ท่านอธิบายไว้ในหนังสือที่เกี่ยวกับมงคล เช่นเช่นมงมังคลัตถทีปนี ซึ่งเป็นคัมภีร์หนึ่งที่อธิบายเรื่องมงคลอย่างกว้างขวาง และ ในมงคลข้อนี้ ก็มีข้อความ ไปเหมือนกัน กับเรื่อง อาคาริยวินัย คือวินัยของคฤหัสถ์ เพราะฉะนั้นเมื่อพูดถึงธรรมจริยาแล้ว ท่านทั้งหลายก็จะเห็นได้ว่า เป็นเรื่องที่ พูดซ้ำกันกับวินัยกับเรื่องวินัย แต่ในที่นี้ จะขยายความเฉพาะแต่บางจุด ที่ควรจะได้เน้น ให้ท่านทั้งหลายได้ใคร่ครวญพิจารณา การประพฤติปฏิบัติธรรมนั้น เป็นสิ่งที่มีคุณค่าแก่ชีวิต อย่างที่ท่านทั้งหลายทราบกันอยู่แล้ว เมื่อ มีชีวิตอยู่ก็ควรที่จะมีการประพฤติปฏิบัติธรรม จะปฏิบัติได้แค่ไหนเพียงไรนั่นก็อีกอย่างหนึ่ง แต่ว่าเมื่อมีชีวิตนี้แล้ว ก็ควรที่จะได้ประพฤติปฏิบัติธรรม จะประพฤติปฏิบัติใน ทาน ประพฤติปฏิบัติในศีล หรือในภาวนาก็ตาม ก็ควรที่จะปฏิบัติ แม้จะ ไม่สามารถรักษาศีลให้ดียิ่งได้ ก็ต้องบำเพ็ญทานไว้ <coughs> แม้จะไม่สามารถทำให้ภาวนาก้าวหน้าสูงขึ้นไป แต่ก็ต้องพยายามให้เป็นคนมีศีลเข้าไว้ <coughs> รวมความแล้วก็คือต้องปฏิประพฤติปฏิบัติ ให้เป็นธรรมไว้ ถ้าหากว่ามีการประพฤติปฏิบัติ ที่เป็นธรรม ไว้เป็นประจำเสมอ ไม่น้อยจนเกินไป ก็จะทำให้ชีวิตนี้มีคุณค่า ชีวิตนี้มีความหมาย ยกตัวอย่างง่ายๆ เช่นคนที่ไม่เคยมีความเสียสละเลย ไม่เคยมีการเสียสละเลย กับคนที่มีการเสียสละนั้น ชีวิตก็ต่างกัน คนที่ไม่เสียสละเลยนั่นก็จะเป็นคนที่เห็นแก่ตัว เมื่อเห็นแก่ตัวแล้วก็เป็นเหตุให้ไปกระทบกระเทือนถึงชีวิตของบุคคลอื่นได้ เช่นคิดเอาเปรียบคนอื่นเป็นต้น การเอาเปรียบคนอื่นนั่น ทำได้หลายวิธี แม้ทำให้คนอื่นเขาเพลียงพล้ำ ก็เป็นส่วนแห่งการเอาเปรียบอย่างหนึ่ง เมื่อไม่มีการเสียสละ จิตก็จะ ไปข้าง ความ เอารัดเอาเปรียบ เห็นแก่ตัว มักได้ เหล่านี้เป็นต้น ซึ่งอาการเหล่านี้ เป็นอาการที่ไม่ดี และไม่น่าเป็นที่ปรารถนาของคนโดยทั่วไป แม้คนที่คิดเอารัดเอาเปรียบคนอื่น ก็ไม่อยากให้คนอื่นมาเอารัดเอาเปรียบตน ก็ชอบการเสียสละอยู่นั่นเอง ไม่ใช่ไม่ชอบการเสียสละ แต่ว่าตนเองทำไม่ได้ แม้ทำไม่ได้ก็ยังชอบการเสียสละของคนอื่น ให้คนอื่นเสียสละให้แก่ตน เป็นใช้ได้เป็นดี แต่การที่จะให้ตนเสียสละแก่คนอื่นนั้น ไม่สามารถที่จะทำได้ อย่างนี้ มีปรากฏ ให้เห็นกันอยู่โดยทั่วไป การเอารัดเอาเปรียบแม้แต่เพียงเล็กน้อย ก็เนื่องมาจากการ ไม่เสียสละนั่นเอง บางคนนิดหนึ่งหน่อยหนึ่งก็ขอให้ได้เปรียบคนอื่น พูดก็ให้ดังกว่าคนอื่นก็ยังดี ได้เปรียบเพราะเสียงดัง จะนั่ง ก็ให้นั่งสบายกว่าคนอื่น ให้ที่กว้างกว่าคนอื่น อย่าให้นั่งที่แคบที่แคบเหมือนคนอื่นเขา ขึ้นรถลงเรือ นั่งตามชอบใจ ที่จะคิดเผื่อแผ่ว่า ลุกขึ้นยืนให้คนอื่นนั่งไม่ต้องพูดถึง แม้แต่เจียดเจียดที่ให้คนอื่นสักนิดหน่อยพอให้เขาคล่องตัว ก็ทำไม่ได้ ทำไมถึงทำไม่ได้ ก็เพราะไม่มีการเสียสละ ที่ไม่มีการเสียสละนั้นเพราะเหตุใดก็คือไม่ได้ให้ทานนั่นเอง ถ้าให้ทานเป็นประจำแล้ว อาการดังที่กล่าวนี้ก็จะไม่มี จะยืนที่ไหน ก็ต้องยืนให้ได้เปรียบ คือให้ สุขสบายในส่วนตน คนอื่นจะเดินลำบาก หรือจะลำบากโดยประการใดๆก็ช่าง ขอให้ตนได้ยืนอยู่ในที่นั้นก็แล้วกัน ยืนเดินนั่งนอนเหมือนกันหมด มีแต่ส่วนของการเอาเปรียบ <coughs> ท่านทั้งหลายก็จะพอนึกเห็นถึงสภาพ ของคนที่ชอบเอาเปรียบอย่างนั้น การเอาเปรียบอย่างนั้นเป็นที่ปรารถนา กันไหมก็ไม่เป็นปรารถไม่เป็นไม่ไม่เป็นที่ปรารถนา เมื่อไม่เป็นที่ปรารถนาก็กล่าวได้ทันทีว่า เราต้องการที่จะประพฤติธรรมกัน ปฏิบัติธรรมกัน เพราะการประพฤติปฏิบัติธรรมกันแล้วไม่ให้มีอาการ คิดที่จะเอาเปรียบอย่างนั้น นี่แหละท่านทั้งหลาย การประพฤติปฏิบัติธรรม จึงอย่านึกอยู่ในวงแคบว่า จะต้องทำให้เป็นคนคร่ำครึ จะทำให้เป็นคนที่ออกจากโลก หรือเป็นคนที่ไม่สามารถจะอยู่กับคนในโลกได้โดยสะดวก <coughs> ที่จริงคนประพฤติปฏิบัติธรรมนั่นแหละ สามารถที่จะอยู่กับคนในโลกได้โดยสะดวก ถ้าหากว่าโลกนั้นเป็นโลกที่มีคนประพฤติปฏิบัติธรรมมาก แต่ถ้าหากว่าเป็นโลกเป็นโลกของส่วนที่ไม่มีคนปฏิบัติธรรม หรือปฏิบัติธรรมน้อย ก็ต้องต้องคิดเอารัดเอาเปรียบ คอยเอาดีเอาเด่นชิงดีชิงเด่นกันอยู่เสมอ ไม่ยอมลดลาวาศอก การที่ไม่ยอมลดลาวาศอกอย่างนั้น <coughs> เมื่อติดเป็นนิสัยมากขึ้น ก็จะทำให้กระด้าง ปราศจากความนิ่มนวลนิ่มนวลโดยประการทั้งปวง ถ้าจะถามว่าทำไมจึงไม่นิ่มนวล ก็ตอบได้อีกแหละเพราะว่าว่าเพราะไม่ประพฤติปฏิบัติธรรม จึงเห็นได้ว่าการประพฤติปฏิบัติธรรมนั้น ไม่ใช่มุ่งแต่ในส่วนสูงอย่างเดียว แม้แต่ เรื่องธรรมดาสามัญนั่นก็ต้อง มีความเข้าใจในการที่จะประพฤติปฏิบัติ แต่การที่จะเกิดอาการในทางที่ดีขึ้นได้ ก็เนื่องมาจากการปฏิบัติอยู่ในทาน ในศีลในภาวนานั่นแหละ หลักใหญ่ก็อยู่สามหลักนั่น แยกออกไปก็ได้ แต่ว่าเมื่อรวมแล้วก็รวมอยู่ในนั้นได้ ท่านทั้งหลายจะเห็นว่าบางคนนั้น เป็นคนที่น่าเกลียดเหลือเกิน จะกินอะไรก็ต้องกินคนเดียว ถ้ามีคนอื่นอยู่ด้วยก็ต้องหลบหลบซ่อนซ่อน อยู่ในลักษณะที่ไม่มีจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ แม้ของของตนเองก็ต้องทำอย่างนั้น แต่ถ้าคนที่มีทานอยู่ในใจ คือมีอัธยาศัยเป็นคนเอื้อเฟื้อแผ่แผ่เผื่อแผ่แล้ว ก็จะไม่มีอาการอย่างนั้น มีอะไรทานก็อยากจะแบ่งปันให้แก่คนอื่น อยากจะเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แก่คนอื่น มีน้ำสำหรับทานได้โดยสะดวก ก็อยากให้คนอื่นได้ทานด้วย มีอาหารทานโดยสะดวก ก็อยากให้คนอื่นได้ทานด้วย ไปไหนมาไหนคล่อง ก็อยากให้คนอื่นได้คล่องด้วย จิตใจ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ทำให้ความนิ่มนวลมีขึ้น และเพราะเหตุนั่นแหละจึงทำให้คนติดกัน พระพุทธเจ้าจึงจัดว่าจึงจึงตรัสว่า สังฆธรรมคือธรรมะที่จะยึดเหนี่ยวให้คนติดกันนั่น ได้แก่ทานประการหนึ่ง ก็คือการเสียสละนั่นเอง นี่เป็นเรื่องธรรมดาโดยทั่วทั่วไป ถ้าเรื่องธรรมดาโดยทั่วทั่วไปนี้ จะเกิดขึ้นได้ด้วยอำนาจแห่งทานเป็นที่ตั้ง ก็อย่างหนึ่ง แล้วก็สร้างสมอัธยาศัยใจคอให้ดีขึ้นโดยลำดับ ก็จะเป็นคนที่ เสียสละประจำเป็นนิสัยมีนิสัยเสียสละเป็นประจำ สามารถที่จะเสียสละให้แก่คนอื่นได้ สามารถที่จะเฉลี่ยความสุขที่ตนมี ให้แก่คนอื่นได้ ไม่เอาแต่ได้ไม่เอาแต่ตัว ไม่เอาแต่ตัวรอด คิดที่จะเอื้อเฟื้อแผ่แผ่ คน ที่คิดแต่เอาตัวรอด ไม่คิดจะช่วยคนอื่นนั่น มองไปได้เลยว่าไม่มีคุณธรรม ตามที่พระพุทธเจ้าตรัสสอนไว้ เช่นทาน และเมื่อมีอาการคิดเอาเปรียบอย่างนั้นแล้ว ก็ต้องระมัดระวังเพราะเป็นผู้ปราศจากคุณธรรม สามารถที่จะทำอะไรต่ออะไร ได้ต่อไปอีก ซึ่งเป็นทางที่ไม่ดี นอกจากการปฏิบัติ ธรรมดาดังที่กล่าวแล้ว การปฏิบัติใดๆที่สูงขึ้นไป เช่นการปฏิบัติในกรรมฐาน ก็กล่าวได้ว่าเป็นการประพฤติปฏิบัติธรรมการประพฤติปฏิบัติ ในขั้นต้นขั้นกลางและขั้นสูงนั้น ก็ล้วนแต่เป็นเรื่องของการทำกายวาจา ให้ดีขึ้น และใจเป็นพื้นฐานอยู่ ทำให้กายนิ่มนวลละมุนละไม ทำให้วาจานิ่มนวลละมุนละไม เมื่อมีความนิ่มนวลละมุนละไม ไม่กระด้างอย่างนั้นแล้ว ก็สร้าง ความเมตตาปราณีให้เกิดขึ้น เป็นเด็กผู้ใหญ่ก็รัก เป็นผู้ใหญ่เด็กก็เคารพ เป็นเพื่อนฝูงก็คบกันได้ยืดยาว เป็นมิตรเป็นสหายก็พึ่งกันได้ เป็นญาติร่วมสายโลหิตกันมา ก็พึ่งพาอาศัยกันได้ ไว้ใจได้ว่าคนนี้เป็นญาติคนนี้เป็นมิตร ดังนั้น การประพฤติ ที่ไม่ปราศจากธรรม จึงเป็นเครื่องค้ำจุน ให้เกิด ความสงบสุขในโลก ทำให้คนในโลกนั้น ได้มีความร่มรื่น ถ้าพิจารณาดูให้ดีแล้วก็จะเห็น ว่าที่เราอยู่กันเป็นสุขในปัจจุบันนี้ ก็เพราะว่าคนในโลก ยังมีการประพฤติปฏิบัติธรรมกันมาก ถ้าในส่วนใดของโลก มีการประพฤติปฏิบัติธรรมกันน้อย ในส่วนนั้นก็มีแต่การ คิดเอารัดเอาเปรียบเบียดเสียดเสียดสีกัน แย่งชิงกันโดยประการต่างๆไม่ยอมลดลาวาศอกให้แก่กันและกัน และปัญหาต่างๆก็จะเกิดตามมา ไม่ว่าจะเป็นโลกส่วนไหน ไม่ว่าคนนั้นจะเป็นชาวพุทธหรือชาวอะไร ถ้าไม่ปฏิบัติให้เป็นไปตามธรรมะตามธรรมะแล้ว ก็จะสร้างความเดือดร้อนให้เกิดขึ้น ทั้งแก่ตนเองและแก่ผู้อื่น นี่เป็นเรื่องของการปฏิบัติธรรม การประพฤติธรรมคำว่าธรรม ในมงคลข้อนี้ ท่านกล่าวว่า ได้แก่กุศลกรรมบทสิบประการ คือกายกรรมสาม วจีกรรมสี่ และมโนกรรมสาม กายกรรมสามท่านทั้งหลายก็ทราบ วจีกรรมสี่ท่านทั้งหลายก็ทราบ เหลือมโนกรรม